คือมีอาการเหมือนนอนไม่พอ แล้วก็เหนื่อยง่ายอะไรพวกนี้ค่ะ เหมือนกับเวลานอนนะคะ นอนแล้วเหมือนมันนอนไม่พอ แล้วตอนไปทำงานเนี่ยก็จะรู้สึกแบบง่วงนอนตลอด แล้วก็จะมีเหมือนกับว่าเริ่มนอนแล้วหายใจไม่ออกต้องนอนแบบหันข้าง ต้องลุกขึ้นมาหายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แฟนบอกว่ากรนดังแบบเรื่อยๆ แล้วเวลานอนกรนเนี่ยเหมือนกระโชกแบบเฮือกขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มศึกษาเพราะว่ามีพี่หลายคนที่ทำงานเขาก็เริ่มที่จะทำก็บอกว่ามันสามารถรักษาโรคนี้ได้ก็เลยลองศึกษาดู
Sleep Test นะครับผมก็คือเป็นการตรวจเพื่อวัดการทำงานของร่างกายนะครับผมขณะนอนเป็นการวัดค่าต่างๆครับผมเช่นการตรวจวัดคลื่นสมองคลื่นหัวใจความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดลักษณะการนอนนะครับผมลักษณะการหายใจการหลับการตื่นการเคลื่อนไหวขณะนอนหลับความผิดปกติขณะนอนหลับโดยบันทึกค่าต่างๆแปลผลโดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านการนอนหลับครับผมเพื่อหาต้นตอสาเหตุความรุนแรงของภาวะหยุดหายใจตอนนอนและหาแนวทางการแก้ไขรักษาอย่างเหมาะสมครับผม
คือได้รับการบริการที่ดีตั้งแต่ reception แล้วก็คุณพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณหมอก็พยายามให้กำลังใจคนไข้ว่าถ้าเกิดทำอย่างนี้จะลดลงลดยาได้นะ พยายามหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พยาบาลก็น่ารัก